<laughs> คุณส้มเขียวหวาน ขอส้มเขียวขมหน่อยได้ไหมกะไหมกะ ส้มเขียวหวานกินเองให้ผู้อื่นก็ได้ แต่ลุงขอส้มเขียวขม ลุงคะลุงขา มีวิธีรักษา เริมที่ปากไหมคะเริมโอ้ยอีสานเขาเอิ้นหีไก่ หีไก่หีไก่ หีไก่ เขาเอายางอะไรเนาะมาใส่มาแต้มเนี่ยเดี๋ยวนะยางมะละกอก็ได้ฮะ ภาษาอีสานยางมะละกอแต้ม หายไม่เหลือนะเราไม่ต้องไปตรงนั้นนะครับ เรามาถึงนี้เลยครับ อ้าวรู้แล้วพอดีหนูป่วยหนักช่วงที่ผ่านมาพอเวลาไข้หายก็เป็นเริมที่ปาก ที่ริมฝีปากก็แล้วกัน ต่อเลยเพิ่งเป็นครั้งแรกตอนนี้กังวลมากเหลือเกินเกรงว่าจะไม่หายทันเปิดเทอม ถ้าไปหาเพื่อนฝูงเฮ้ย มึงทำอะไรมาวะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็บูลลี่กันต่อ ไม่ต้อง นะสำหรับฝั่งลุง เอาหายเอาหายเอาหายน้ำเมื่อกี้ลุงบอกว่าเป็นยางมะละกอใช่ไหมตอนนี้น้ำสะอาด ใส่เข้าไปกึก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 อมไว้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 กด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 แถวนี้อมไว้นะ ทำไปด้วยสูดหายใจเข้าไปก่อนครับเปิดอึ๊บ หีไก่หีไก่ นะเริ่มมันขึ้นที่ปากและริมฝีปากแค่นี้เองครับผมนะไม่ได้พูดเล่นนะกับลุงล้อเล่นไม่ได้นะ บอกให้ทำต้องทำนะ เสร็จแล้วหายใจยาวปื๊ดกันนานๆครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยยิ่งวัยของหนูเนี่ยกำลังเรียนกำลังเร่งกำลังเรียนกำลังจำกำลังเจริญเติบโตเจริญวัยอยู่เวลานี้ยิ่งวัยครับพลังงานบริสุทธิ์มันช่วยได้เยอะมากผิวพรรณผุดผ่องแน่นอนนะครับ หายใจยาวฟังเสียงลุง เอามันเข้าไปในตัวให้ได้นะดูดเข้าไปเสียงลุงดูดเอาหูดูด โอ้ยหายก่อนเปิดเทอมแน่นอนครับ พุ่ม
ภาษาใหม่นะครับเอาหูดูดเสียงนะครับ แปลกมาก ไม่เคยได้ยิน หูดูดเสียงนะครับ